เดี๋ยวนะ
อืมวะ
คนเล่นคนนั่งเป็นเคส A กับตัว Default N นะ
เอาละครับสวัสดีครับ
เอ๊ะ
วันนี้เรามา
อะไรยังไง
แต่ชื่อ
ดูคู่บิ๊กแม
ครับเนี่ย
ชื่อที่ส่งมาข้างล่างเนี่ย
ชประจำวันนะครับ Group
ไม่ตรงใช่ไหม
เออ ยังไม่ตรงนะครับ
Stage Group A
ใช่นั่งกระดิกขากันนะโอมแน่นอนนะครับ
Group of Death นะครับ Flash
ใช่ครับ
ทีมแชมป์จากเวียดนามกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ผมจำได้ครับผม นะตอนแรกผมไม่มั่นใจแต่พอเห็นขากระดิกนี่โอมแน่นอนนะ
จากประเทศไทย
นี่
เอาแล้วนะฮะ
คู่กัดตลอดกาลเนี่ยนะครับในนี้
อ่ะเดี๋ยวไปดูในเกมกันอีกทีหนึ่ง
แบนเป็นเวเรสกับ
น่าจะชัดเจนกว่านะครับสำหรับ
ใช่ใช่
อาอินะครับ
ผม
นะครับผมอ่ะโอเคครับมาดูการแบนครับวินซี่ครับ
บุรีรัมย์ Flash แบนไปเป็นฟอร์เรนกับเอรันดอร์
ตัดเอดอร์ฟาเลติโนนะครับผมเวเรสแล้วก็เอาอีนะครับผมเท่ากับว่ามีอาไอรินะครับผมหลุดออกมาด้วยครับ
เอาอีก
ไอริวันเดอร์นะครับผมหลายๆตัวนะครับแล้วแต่แผนเลยนี่ริโป้ก็ได้ครับเปิดมาก่อนเลย first pick ครับผม
เอาแล้วเอา fighter มาครับ ที่ไม่ใช่ไอริครับเพราะฉะนั้นบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตครับ
ครับ
ไม่มีเหตุผลที่จะต้องปฏิเสธไอริครับ
เฟอร์ลิกเตอร์เลยเหรอ
ครับแล้วก็แน่นอนว่าริโป้เป็นตัวที่
เอ้ยลิโป้
first pick แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับการ nerf ใน patch ก่อนๆหน้านี้ไม่ได้ส่งผลให้ตัวเขาอ่อนลงขนาดนั้นเลยแหละเอาตรงๆนะครับผมตามที่คาดการณ์กันไว้นะว่าไม่ขนาดนั้นนะครับ
เฟอร์ลิโป้ก็เฟกไปป่าหรือเล่นได้
แล้วก็เป็นตัวสร้างปัญหานะเวลาที่เจอหยิบริโป้ขึ้นมาเนี่ยจะต้องมีอีกฝั่งที่ต้องเอาตัวมารับมือเขานะครับซึ่งมันก็มีประโยชน์มากพอแล้วในการที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้เล่นตามแผนนะครับ
โอ้ซิปกับไอริครับ เปิดมาสำหรับฝั่งบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ต
ฝั่งไทยได้ไอริกับซิปได้ตัวโกงคู่
ใช่ครับสำหรับการหยิบซิปนี่แน่นอนว่ามีประโยชน์เยอะอยู่แล้วนะครับเล่นได้หลาย combo นะครับสำหรับซิปนะครับผมเปิดก่อนเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีตัวของไอรินะครับผมซึ่งก็แน่นอนว่าเล่นได้ถึงสองตำแหน่งนะครับผม jungle ก็ได้จะเป็น Dark Slayer Lane ก็ได้เช่นกันครับ
โอ้และเปิดทิ้งไว้เป็นรัสกับไฮเตะนะฮะ แต่ยังไม่ได้ล็อกลงไปสำหรับทีมแฟลช
ถ้ามาเป็นสองตัวนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะตัวรัสนะครับผมกับริโป้ไฮเตะสามตัวนี้เป็นตัวที่
อืม ไฮยาเตะกับแรส
damage ค่อนข้างแรงมากนะครับผม
ตัว damage มาก่อนเลย
มีความสามารถในการช่วยชนให้ด้วยครับแล้วนี่อ่ะมองไปที่ไวโอเลตครับ เราเห็นแบบนี้บ่อยอีกแล้วนะสำหรับฝั่งตรงข้ามเป็นไฮยาเตะปุ๊บก็จะหยิบไวโอเลตมาสู้ทันทีนะครับซึ่งก็เป็นตัวเลือกที่ดี
บุรีรัมย์ถ้าเจอไวถ้าเจอไฮยาเตะน่าจะหยิบไวโอมาเลย
พอสมควรเลยครับกับการสู้กับไฮยาเตะนะ
ล็อกไปละ
เขาขึ้นอยู่กับจังหวะนะครับที
เอาไวโอมาชน่เลน
ชุลมุนกันแล้วฮะ
ใช่
ว่าใครจะเห็นโอกาสแล้วก็เล่นได้มีประสิทธิภาพมากกว่ากัน
ครับผมบุรีรัมย์นี่ตัดเป็นซีเนียไปก่อนนะครับผมไม่ให้ตัวริโป้เก่งจนเกินไปใน team fight นะครับ บุรีรัมย์เนี่ยยังเหลือตัวเลนกลางนะครับแล้วก็เป็น
ตัดซีเนีย
flex หนึ่งตัวนะครับที่ไม่แน่ใจว่าจะเป็น Dark Slayer Lane หรือว่า jungle นะครับเพราะ
อืมเดี๋ยวคอมโบกับลิโป้ นี้หยุดยาก
ครับ
ว่าไอริเนี่ยยังสามารถที่จะดูเชิงได้นะครับว่าฝั่งตรงข้ามจะโยกโยกมาเป็นแบบไหนเช่นเดียวกับริโป้เหมือนกันนะครับโยกกันได้นะครับ
มีตัดโอเมนทิ้งไปครับทีมแฟลช
แบนซีเนียลกับโอเมน
นะตัดสวยครับตัดโอเมนนะครับ นะพยายามตัดตัวเลือกไปที่ Dark Slayer Lane นะครับตัดคีร่าครับ jungle อีกหนึ่งตัวนะครับผม
โอ้ ถ้าตัดโอเมนไปแบบนี้เล็งไปที่มีหน้าเองหรือเปล่าและตัดอิกกี้ด้วยครับที่นูนูเล่นแบบ
โอ้
โอเมนกับอิกกี้
เฉิดฉายมาก
ใช่ครับเป็น Respect Ban นะครับแต่เขาจะมีคิกซี่นะครับผมคิกซี่ไวโอนะครับแล้วก็ซิปที่เป็น combo มาตรฐานมากเลยนะครับของบุรีรัมย์นะครับ
เพราะว่าถ้า แรชมันไม่ชอบอิกกี้เท่าไหร่ โดนโป๊กเยอะ
หรือว่าบุรีรัมย์จะมีแผนอื่นในใจครับผม
จะเล่นตั้งแต่
พยายามแบนเป็นคีร่าตัวสุดท้าย
รอบนี้เลยหรือเปล่า อย่าลืมว่าจะต้องเจอกันอีกรอบหนึ่งนะ
jungle ที่เหลืออยู่มีโร่ยังหลุดนะ
ถ้าเป็นซิปคิกซี่ไวโอเนี่ยมันจะสูตรสำเร็จมากๆเลยนะครับ
แต่ยังไม่มีใครหยิบ
ครับ
นะแล้วก็มันไม่ได้แย่ด้วยนะครับแต่ว่าบุรีรัมย์มองแบบนั้นอยู่หรือเปล่านะฮะ นะมาเป็นซูเปอร์แมนก่อนนะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับเพราะว่าซูเปอร์แมนยังไงก็มีประโยชน์นะครับ
ซุปมาก่อนถ้าหยิบ ซุปมาแสดงว่าจะเอาไอริไป
เท่ากับว่าตรงนี้เห็นชัดแล้วนะว่า
ไอริป่าแล้ว
น่าจะเป็นซูเปอร์แมนของซัมเมอร์แน่นอนไม่ซัมเมอร์ขออภัยโอเวอร์ฟลายนะครับแน่นอนนะครับผมแล้ว
ครับผม
ขึ้นโชว์มาด้วย
ก็เป็นทางไอริ jungle นะครับของทางเฟิร์สวัน หรือจะมีพิสดารก็คือโยกเอาไวโอหนีไป jungle นะซึ่งก็น่าจะเกิดขึ้นได้น้อยนะครับ
เอาละฮะสองตัวสุดท้ายครับทีมแฟลชครับ
ไม่เอา jungle ไม่เหมาะ
ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเผยป่าแบบชัดเจนรวมถึงเลนดักสเลเยอร์
แฟชต้องเปิด ตัวโรมมิ่งแล้วโรมมิ่งตอน
ใช่ครับ ตอนนี้ยังม
โอ้
นี้
ี
โหจะเอาเกมเร็วเข้าสู้เลยครับ
วันเดอร์ก็ยังอยู่นะแต่ไม่ค่อย
ใช่ฮะ
ตามสไตล์ทีมแฟลช
หยิบเลย
โอ้ยนี่กะชกกลางแม่น้ำเลยนะครับเนี่ยมาเป็นแบบเรียวมะรัสอะไรอย่างงี้นะครับ
ยามะ
นี่แล้วเขาจะเอา เอ อาร์ มา spoil เลยครับ <laughs> เขาปิดหน้าดับไปแล้ว
มาไหม เอ อาร์
เออ นะครับ เดี๋ยวผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาปิดทำไมนะครับแต่ก็มาดูกันต่อไปนะครับจะเป็นตัวอะไรนะครับ
อ่า กดผิดหรือเปล่า
ไม่รู้สินะครับ
ยังไม่เห็นนะฝั่งตรงข้ามจริงๆต้องเป็นฝั่งของทีมแฟลชนะครับนี่ยังอยู่กับด้านของบุรีรัมย์อยู่นะอาจจะไปแก้ชื่อก็ได้
อะไรขึ้นหรือเปล่า
เป็นไปได้เป็นไปได้เพราะว่าชื่อที่เห็นนี่ไม่ตรงนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตามหน้าจอเราจริงๆนะซึ่งก็น่าจะใช่นะครับน่าจะเป็นดีฟอสเซนลงมานะครับเพราะตามหลักเนี่ยนักกีฬาที่ไม่ได้ลงเขาไม่ให้เข้าไปในนั้น
ครับผม
นะครับผม
อ่านั่งเล่นเหรอสับตัวผมว่าไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะนะครับ
flexible player
เออ นะครับผม เพราะว่าจริงๆมันเป็นข้อดีได้แหละอ่ะสองตัวมาแล้วเป็นนี่ครับเรียวมะมาแล้วโอ้ย
มาแล้ว อุ้ย
เดี๋ยวมะมาหลอก โอ้โห
นี่มันเหยียบเต็มข้อลอกเต็มแข้งเลยนี่นะ
อ่าเลดคืออะไรไม่รู้จักครับตามสไตล์ทีมแฟลชนะฮะ
กะไม่ให้ไวโอ
ใช่ครับเป็นสายแบบพี่บุ้งนะมีตัวชนหน้ามีที่สำคัญคือดูดเลือดกันเยอะมากเลยครับผม
ไม่เล่นเลยนะเนี่ย
เป็นตัวละครที่แบบว่ายืนหนายืนเหนียวไม่พอนะครับจะปิดให้ตายนี่ก็ยากด้วยนะครับ
โอ้ ง่ายคือเวลสองเจอกันทุกตัว
วันนี้ไวโอเด
จริง
บุรีรัมย์โดนเดปิดยากปิดแท้งนี่ยาก
ไม่จำเป็นจะต้องมี ulti ครับใส่กันแน่
ก่อนสี่นี่มีใส่กันได้เลยนะครับผมไม่ยากเลยโอ้โหซูเปอร์แมนผ้าคลุมสวยมากอะ
ๆครับผม
ผ้าคลุมโบกสะบัดและสุดท้ายครับมาเป็น
ปั๊บ
เดี๋ยวนะตัวนี้มันโดนแบนนี่
เอ๊ะ อ่า ใช่ครับ
นันนี้
อืม
นันนี้
อืมอีกี้เหรอ
คิกซี่เปล่านม
หืม
คิกซี่เปล่านม
หรือว่ากดสล็อต
เออ หรือดี
ไม่อ่านครับมี
แบนผิด
หรือดีแลก
ทำไม
เออผมว่าอันนี้ไม่ใช่แล้วกิฟ
มีแต่ความบันเทิงในช่วงนี้รายการ
ใช่เหรอ
โอ้โห
ผมกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าแบบ production วันนี้เราอาจจะแบบแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าไม่ใช่ฝั่งเรานะครับ
ใช่ครับเราก็ต้องแบบ
เออ
follow ตามไปฮะ
<laughs> เราทำอะไรไม่ได้เลยครับผมเราเป็นแบบรับรับภาพมารับภาพมาอย่างเดียว
อืม
นะครับผม เออนะฮะโอเคครับมาดูกันครับ
ครับผม โอ้เครียดเลยครับเครียดเอ้ยเมื่อกี้แบนมาแล้วนี่เอ็กบีบอกเฮ้ยแบนมาแล้วทำไมโผล่ไปอย่างนั้นน่ะ
เอ้ยแล้วมันโผล่มัน เออ มันมายังไงฮึ
อืม
หืม
เอออะไรครับเนี่ย แล้วสรุปเนี่ยเป็นโอมแล้วแหละใช่ไหมเป็นซี่เป็นดีฟอลต์เอ็นแล้วแหละมาอยู่
ใช่ใช่ใช่
ฟ็อกเซน
แทนตำแหน่ง เอ็น ทีนะครับ
มันชื่อผิดขึ้นชื่อ
กางเขนขาวจั๊ว
หรือว่าเป็นพี่เนท
ผิดเหรอ
carry เนี่ย
อ่า
เฟิร์สมัน carry หรือเปล่าแล้วส่งดีฟอลต์เอ็นไปป่าก็ได้นะเพราะเหมือนแบบมีโอกาสสับเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับ
เป็นไปได้นะครับเพราะว่าพี่เนทนั่งข้างเคสเอนะครับ
นั่นดิ
อาจจะใช้การสื่อสารระหว่างเลนมังกรมากขึ้น
ใช่ครับ อาจจะเป็นตัวนี่มาละ
ปึ๊บมาแล้วเคสเอดิเฟน
เฟิร์สวันไปอยู่อยู่ใน jungle นะแต่ผมไม่เชื่อ
เอ้าแล้วแบนแบนอิกกี้ไป
แล้วอีกกี้เดี๋ยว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 ถึงบอกไงอีกกี้โดนแบนแล้วมีอีกกี้อยู่ด้วย
อิกกี้ได้ยังไงวะ เฮ้ย
อ่ะโอเคผมว่าเราไปดูในเกมดีกว่า
ผีหลอก
นะครับผมวัยรุ่น
อืม
วัยรุ่นดูในเกมดีกว่าวัยรุ่น
เรามี observe ไหมครับ
<laughs> เข้าไปดูเองนะจับจับกล้องเอง
ขอดูได้ไหมฮะ
เออ
โปรดักชั่นกลางทีมไหนประเทศไหนวะ
เออ นะ นะครับ
อ่ะเกมแรกครับ
งานยับอย่ารอบนี้
เรามาลุ้นกันไปครับ มันไม่เรียกว่า มองข้ามในสิ่งที่มันจะเป็นไปโฟกัสกับสิ่งที่จะเป็นก็พอ
เออดูในเกมสิถ้ามันจำเป็นอ่ะ
ครับผม
เออ
อืมแต่ถ้าจำตายเนี่ย
นี่ไง ทำไมฮะตามตายทำไมฮะ
ไม่มีชีวิตแล้วฮะ
โอ้โหโอเมวะโมชินเดลื นี่ไงในกราฟิกเป็น Default N ครับ
ครับผม
อ่าตามนั้นนะครับ
ตกลงอิกกี้เหรอ
Default ตำแหน่ง jungle ด้วยอ่า
อ้าว
Default jungle ครับวินซี่ครับแล้วเป็นเฟิร์ส
ครับ
อิกกี้แล้วแบนอะไรวะ
วันอ่าเลนมังกรนะครับ เอ ดี แอล
งง
นะครับทีม Flash กับทีมบุรีรัมย์อีสปอร์ตนะครับในแมตช์ที่ห้าประจำวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เอฟวัน อ่ารอบนี้เอฟ วัน carry นะเนี่ย
คู่ไฮไลท์นะครับ
มีฟ็อกเซนป่า
ของวันนี้ที่ทุกคน รอคอย
ใช่นะครับวัดวัดกันไปเลยนะเพราะทีมระดับโลกทั้งคู่มาเจอกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ว่าเก๋านี้ชอบเล่นเรียวมะ
นี่ฮะ เรียกว่าสังฆทานธูปเทียนครับเอาไปวัดให้หมดฮะ
เขามาเติมเลนหน่อยเขามาเติมเพื่อนกัน
โอ้ยได้บุญได้บุญ
ได้บุญได้บริจาคครับ
เออ ได้บุญหลาย
นี่ฮะ
เข้มนะสรุปเป็นอิกกี้นะแล้วไปแบนตัวอะไรอันนี้ผมไม่รู้แล้วนะ
แม่ตัวอะไรวะ
อ่าอันนี้ไม่รู้แต่อิกกี้ครับ เริ่มเดินกดดันเหมือนเดิมฮะ
ใช่ครับเป็นตัว signature ของนูนูอีกตัวหนึ่งไปแล้วนะในช่วงนี้นะครับแล้วเป็นโปรอีครับผมนี่ฮะ
โอ้โห
มาหลอก
นี่คอมเดียวกับที่เล่น
โรมมิ่ง
เท่ากับว่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ต่อเกมที่
ของผมนี่หายจากไปแล้วครับ
เกมที่เจอดีว่า
ลาก่อน
ลาก่อนครับ
ก็เก่ง
และผลักใส่ดาอิมครับเคส
โอ้หลบสวย
ก็มีไปอ่ะเคส
เอครับ มาอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ เอ็กซ์ บี พยายามจะเข้าไปทำ skill ทุกอย่างครับ
เคสเอลง อีกริน
แต่เคสเอยังอึดอยู่
ใช่ครับ โหจังหวะมวยของ เอ็กซ์ บี ยังคงเข้มเหมือนเดิมครับผมแหมหลบ skill shot กันจ้าละวันครับ
เออ โยนใจโยนไป
อ่ะว่ากันไปครับผม
เคสเอครับ
ต้องระวัง เอ็กซ์ บี นะมุมนี้นะน่าจะอยากลองเล่นดูนะครับแต่ว่าเหมือนจะไกลครับแค่ยืนคุมไว้ก็พอฮะ
มี flicker มีปิดป้อมฮะ
นี่ นะครับอ่ะมาดูกันต่อ
โอ้ และเคสเอหยิบมาเป็นเวสเตอร์บูทด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
ไม่ทันได้สังเกตตั้งแต่เรื่องแรก
อ่ะใช่ละเพราะว่าเวลประมาณนี้น่าจะใช่นะครับหยิบมาสองก่อนน่าจะกันมา save ป่าเลยนะคือถ้ามีซิปเฮกกับซิปแอกกี้ด้วยเนี่ยน่าจะทำให้การเวทฝั่งตรงข้ามต้องคิดนิดนึงฮะ
นี่แวบ
เอาจริงเป็นข้อดีของซิปเลยนะใช้ได้สามแฝงแล้วจริงครับใช้บิสลอก็ได้ใช้เอ็กซ์โพซีฟก็ได้นะครับหรือว่าใช้ตัวของเอเลตก็ได้แต่ในนี้เอเลตเริ่มเห็นน้อยลงแล้วนะครับสำหรับซิปนะครับ
ครับผม
แฟดเดินสามเป็นสามเหลี่ยมเลย
จบเกมสำคัญกว่า
ใช่
นะรอบนี้
การที่สิบสองก่อนนี่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเวทค่อนข้างยากเลยครับ
แต่รอบนี้แฟถ้าไฟหน้ามังกรเล็กแฟดจะ
skill สองสวยครับดูดูครับแต่ต้องเอาตัวออกมาก่อนฮะ
โอ้โปรอีพยายามจะฝืนครับและให้ดาอิมกับเอ็ก
รวมตัวก่อนนะเพราะเอ็มพียังไม่
บี ที่ไม่โดน skill เข้าไปก่อน
เป็นมุมที่อันตรายมากเมื่อกี้นะเพราะว่าเลียมะนี่หาจังหวะเหลี่ยมทิมกับลาสเลนแบบ
แต่น่า มังกรเล็กออกไป
make play ได้อันตรายนะตอนนั้นนะครับ
อ่า โอ้ย
แฟดไปคุมมังกรใหญ่แล้ว
เกือบจะโดนโปรอีนะครับโอ้ไฟ skill เขาครับ เอ ดี ซี ครับ ไปเปิดใส่มังกรและเก็บมังกรตัวแรกให้กับทีมของเขาไป
แลกมังกรมา
ใช่ครับสรุปตอนแรกเรา clarify หรือว่าแจ้งนิดนึงนะก็คือสรุปแล้วตอนแรกที่ขึ้นแบนเนี่ย
บุรีรัมย์ต้องให้ต้องการช่วงกลางเกม
น่าจะเป็นกราฟิกที่มาขึ้นผิดนะครับ
ครับผม
ช่วงกลางเกมจะเริ่มเล่นได้
ถ้าแบนตัวอื่นแหละนะครับไม่ใช่อีกกี้เนาะเดี๋ยวงงกันนะครับ
ใช่ครับพออีกี้ตอนนี้เฉิดฉายอยู่ครับ damage หนึ่งเรียกว่าหลักแสนของนูนูครับในเกมนั้นที่ทำไว้
ใช่ครับเป็นตัวที่เก่งมากด้วยแล้วผมว่าข้อจำกัดเขาน้อยด้วยนะเพราะว่าแบบขอให้ skill โดนพออะนะครับ skill สองโดนพอปุ๊บก็โดนโยนโยนนะ
ใช่และอ่าอิกกี้จะแพ้ตัวจำเพจำจำพวกแบบ assassin ครับแต่ฝั่งตรงข้ามไม่มีเลยฮะ
เวฟเราเคลียร์ง่าย
อ่าไม่มีตัวล้วงชัดเจนเนาะ
อ่าตัวล้วงตัวที่ข้ามมาเลยแบบชัดเจน
มันจะมีแบบมันล้วงได้แหละเนาะแต่ว่าแบบจังหวะจะต้องแบบเฮ้ยตัวนี้ครับ
อ่าครับ เอ็กซ์ บี ครับ skill ใส่เคสเอโอ้
โอ้โหสวย
โอ้โห
โหแรงมากฮะ
ซิเปนกี้สวยครับ เคสเอครับทำให้ตัวไม่ไปด้วยครับผมตัวหนักครับผมอ้วนน้องอ้วน
ไม่โดนลากไป
ใช่ครับ นะครับมาดูกันต่อครับตอนนี้ครับสำหรับในเกมครับยังคงทรงๆนะวินซี่นะเกมยังคงนิ่งๆกันป่าได้ดีครับฝั่งบุรีรัมย์ครับ
โนเล่นสูงนะเนี่ย
เนี่ยเก่าก็มายืนดักซูเปอร์แมนอยู่เรื่อยๆครับผมต้องพยายามให้ซูเปอร์แมนไปเดินลำบากให้เดินให้ช้าที่สุดนะครับผม
ซุปก็ไม่ค่อยชอบเจอยามะเท่าไหร่นะในเลน
อ้อมไม่รู้จะอ้อมไงโอไฟดูพยายามจะแบบดู
รำคาญ
save จังหวะเดินไกลๆรอดูจังหวะเติมให้เพื่อนนะครับ
ยิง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 อัดเข้าไปครับเฟิร์สบัต ulti ใส่ดาอิมกดดันเลือดไว้ก่อนครับแต่ในป่านั่นคืออะไรครับโปอีกดดันใส่เคสเอครับและปาดไปครับโอ้เคสเอ
อู้เจ็บกว่าและอีม
โอ้โห
กำลังจะตายแต่กิ้งหลบไว้ก่อนโอ้เมื่อกี้มีหมัดของ เอ็กบี
ซูเปอร์แมนครับ
มาดักหน้าด้วยครับแต่ไม่โดน
ใช่ครับเคสเอเจ็บมากครับยอมซิโปรเพื่อหนีออกไปแต่ว่าจังหวะนี้คือให้ดิวเซนไปแท็กบนนะครับผมซึ่งก็ตัดสินใจได้ดีนะครับ
พยายามจะเก็บซิปแต่ว่า ซิปออกมาเป็นเวลสองผมก็อยากรีบฆ่า
ลงมาข้างล่างไม่เสียฟรีนะเพราะว่าเงินไปอยู่กับทางตัวของไอรินะครับผมดิวเซน jungle คือเป็นเกมเชิงมวยมากเลยเมนซี่คือแบบเป็นสามนาทีกว่าๆที่ action ในเกมอ่ะมันมีนะแต่ว่ามันเน้นในเรื่องของการคุม
เนี่ยโอเวอร์ไฟเล่นกลาง
map การเดินเกมมากกว่าที่จะบวกบวกกันตรงๆนะครับ
และการเงินฝั่งของทีมแฟลตครับก็จะไม่เท่านะครับ กับฝั่งของไทยแลนด์สักเท่าไหร่นะครับเพราะเรื่องของพลังแฝงอย่างเวสเทอร์บูธด้วย
ใช่นะครับ ซึ่งจริงๆอาจจะใกล้ๆกันก็ได้นะครับมันเป็นแค่เรื่องของพลังแฝงนิดๆนิดๆหน่อยๆนะครับเงินไม่ต่างกันมากเท่าไหร่
ครับผมต้องรอเคสเอเลเวลแปดก่อนแล้วครับ
โอ้
ใช่ครับ โอ้แต่ที่สำคัญคือ carry นะอิมูตรงนี้ครับ
นี่เล่นโป๊กเลยนะเว้ยเอ้ย
โอ้ยโปรอีโดนดักครับกระโดดหลบเลยฮะโปร้อี
มาหลอกต้องโอ
โอ้เจ็บฮะ
มุมนั้นนี่ถ้าพลาดนิดนึงนี่ไม่ข้ามขืนนี่ตายเลยนะ
คือฝั่งบุรีรัมย์ต่อเก่งมากนะครับเป็น comp poke นะครับผมเป็นอิกกี้กับไวโอนะครับเลนล่างไฮยาเตะจะเล่นยากมากนะครับทำให้เพื่อนต้องมาช่วยไฮยาเตะเยอะๆนะครับ
ระยะให้ยามันสู้พวกนี้เลย
และ เอ ดี ซี กระโดดที่จะโชว์ได้สองครับแต่ว่ามังกรตัวนั้นครับสี่คนฝั่งของเวียดนามครับทีมแฟดคุมโซนอยู่และกดคอนเทนเนอร์ใส่เลยครับแม้ว่าจะมี Eye of Ember ก็จริงครับ
โอ้ยอ้าว โดน Eye of Ember ล้าด้วยโอ้โห
แต่ไม่สามารถที่จะแย่งมังกรได้แต่เลือดน้อยมากครับ
เอากดแข็ง
แล้วข้างบนโดนยำเลย
และกลายเป็น first blood จากดีฟ็อกเอ็นครับบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตได้ไป
ใช่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โยนโยนดาอิมโยนดาอิมเรากด
อุ้ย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 
โอ้ย
flicker คุณไอบิดเพื่อนหลบเลยครับ
ต้องจ่ายทุกอย่าง
นูนู
ใช่ครับ
มีไหม Eye of Ember
โอ้น่าจะมีนะแต่ว่าคิดว่าไม่ได้จะใช้ใช้อะไรมากนะครับผม
อ่าแล้ว ซิปไปป่วนบัฟแดงเอ
ทำได้ดีนะครับแต่ว่าไม่คิดว่าจะได้ป้อมล่างเหมือนกันนะครับแต่ว่าน่าจะได้ตอดป้อมไปหลายข้ออยู่นะครับเพราะเป็นไวโอเลตนะครับ
ดีซีด้วย สวยเลย
เอ ดี ซี ครับ
เคลียร์ไว้อยู่ในลิปโป้โอ้ยแต่เจ็บเจ็บ
เคลียร์คีปออกไปได้สำเร็จ
เป็น play ที่ผมว่าโอเคกับบุรีรัมย์นะเพราะว่าด้านบนได้ kill ได้ first blood ด้วยครับได้ตัวแข็งของเก่าด้วยนะครับแล้วข้างล่างเนี่ยได้ต่อ tower ด้วยเหมือนกันนะครับผมว่า
แต่ข้างบนไม่ได้ป้อมเลยยัง เมื่อกี้ยังไม่ห้านาที
play นี้บุรีรัมย์คุ้มกว่านะ แต่ว่าบอกอะไรไม่ได้เลยครับต้นเกมมันแค่ส่วนหนึ่งของเกมเท่านั้นนะครับมันไม่ได้บอกอะไรเยอะเพราะสูสีกันมากจริงๆครับตอนนี้
ใช่การเงินฝั่งบุรีรัมย์กลับมานำแล้วนะครับ
เงินเรานำอยู่นิดเดียว ไม่กี่ร้อย
แม้ว่าจะไม่มากแต่ก็นำอยู่นิดนึง
สองสามร้อย
นะ โอ้แล้วจริงเนี่ยประเด็นคือต่อให้เวียดนามพยายามจะบุกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบุกได้ไม่เต็มที่นะก็จะโดนไวโอตอดป้อมไปเรื่อยจนป้อมล่างจะแตกเรื่อยๆนะครับ
หกอย่าง
และโปรอีครับมาเดินอยู่กลางน้ำเคสเอครับมองข้ามไปแล้วมีนูนูสแปม skill ยัดใส่ยัดใส่ยัดใส่ครับโยนเข้าไปโยนเข้าไปโยนเข้าไป
โอ้โอ้โอ้นี่นุนุบอกโดนท่าสองท่าหนึ่ง
โอ้โห
โยนเข้าไป
ของอิ
โอ้โห
โยนเข้าไป
กกี้โอ้โหตาย
สปีดมาท่าสองครับจะโยนต่อครับแต่ว่าหลุดระยะไปแล้ว
ตายตอบโต้ไม่ได้เลยมาหรอก
ใช่ครับเนี่ยฮะตัวทรมานตัวทับแซ
ยิ่งปิดป้อมด้วยตอบโต้กลางน้ำไม่ได้เลยนะ
เรียกไง support สายแข็งทุกตัวนะครับสำหรับตัวอย่างอิกกี้นะครับ คือมันก็ทนได้แต่ถ้าโดนเยอะแบบนี้ก็เจ็บมากครับผม
เอ ดี ซี ต้องเปิด Conqueror เพื่อให้เลือดตัวเองลดน้อยที่สุดครับ
นี่ลิปโป้ยอมจ่าย
นะครับ
ยอมจ่ายตีเพื่อตีโอ้แล้วเก๋า
เอาและข้างบนครับเก่าครับเจอโอเวอร์ไฟกับตัวของ ดี โฟร์ เอ็น ริวโนอิคาริสวยครับและเก่าอยู่ในกลางวงล้อมไม่รอดครับ ดี โฟร์ เอ็น เก็บอีกหนึ่ง
โอ้เป็น play ที่ดีอีกแล้วครับจากบุรีรัมย์ครับโฟกัสด้านล่างกันเยอะมากครับกลายเป็นว่าข้างบนมันเปิดช่องว่างครับให้ไปย้ำใส่เก่านะครับ
แต่คีปไม่มีก็ดันป้อมไม่ได้ ข้างล่างก็เก็บเฟิร์สวันไม่ได้เร็วฟาร์มเรื่อยๆเลยเกมนี้
สุดท้ายแล้วดิวเซนจะรวยครับผม
นี่และหนูๆไม่มีคนไปล้วงแบบนี้เล่นสบายฮะ
สบายใจนะครับตรงนี้ครับ
โอ้
โอ้แล้วเหมือนเดิมครับส่งซูแมนครับโอ้ตัวของโอฟไลน์นะผม
นุจ่าย
แวะมาช่วยเพื่อนแล้วก็ปล่อยเลนบนให้กับไอริไปเลยฮะ
เนี่ยเลนบนเป็นป่าเจอกันเองเลย
แต่ดูว่าข้างล่างครับนูๆครับมาโยนอีกนะฮะโปรอีก็ไม่กล้าเข้า
อืม
เอ็กซ์ บี ก็กลัวพลาดฮะ
แทรกคุมพุ่มไม่ค่อยได้เลยนะ
มังกรก็มาเปิดกับทางบุรีรัมย์นะครับผมแล้วมังกรฝั่งบุรีรัมย์นี่คุ้มมากนะเป็นตัวต่อนะครับใช้คุ้มจัดๆฮะ
กี้ไล่ออกจากพุ่มตลอด
เนี่ยได้ละ
โยนไป
คุมมังกรครับผมส่วนด้านบนนี่หลายทีแล้วพยายามจะต้องมากันโอเวอร์ฟลายนะ ไม่ให้ลงมาช่วยบ่อยๆนะครับผม
อ่าแต่ตรงนั้นลิปโป้ตีกับไอริอยู่นะเฮ้ยโอ้โอ้โห
ข้างล่างเหมือนจะบวกกันเดียวครับ
เอ ดี ซี ครับกระโดดข้ามกำแพงด้วยเรสซาเลียนฮะ
เงินน้อยกว่า
อู้เงินนำทาง เอ ดี ซี อยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวเซนครับคือไป take เลน wave creep ทั้งเลนด้านบนไปบ่อยๆนะผม
ไอริมีตัดเลือดแล้วสู้ได้อยู่
แต่ เอ ดี ซี ต้องแวะไปช่วยเพื่อนด้วยนะครับ
เรียกว่าโผล่ตัวกดดันฝั่งตรงข้ามแต่ไม่ได้เก็บเงินเต็มๆเท่าไหร่ครับ เอ ดี ซี
ใช่ครับ มังกรทางไทยเก็บไปสองตัวนะครับ เอาจริงก่อนหน้านี้มังกรก็ได้นะสำหรับฝั่งบุรีรัมย์นะครับผม ดูผิดไปนิดนึงขออภัยนะครับ
ข้างล่าง
ข้างล่างครับเอ็นเอาเลยครับเฟิร์สวันครับดู
เดี๋ยว first one จะโดนอยู่
ปิดป้อมครับ
เหมือนจะโดนกดปิดป้อมไปและกระโดดช็อกจะเอาสิ่งก่อสร้างและเอาจนได้ครับดาอิมกับตัวของโปรอีครับมี
อ๋อปล่อยป้อมเอาป้อม
เอ็กซ์ บี เข้ามาด้วยเคสเอมาพร้อมกับ Eye of Ember ของนูนูครับยังไม่ไม่สามารถที่จะเก็บ
ซูเปอร์แมนกำลังมาครับ
อุ้ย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 ซุปเปอร์แมนมาแล้ว
ใครได้ครับตัวแมน บิดมาครับพร้อมกับตัวของเคสเอครับโอ้แล้วฟิกเกอร์มาครับเฟิร์สวันโอ้โหกะว่าจะเก็บโปรอีให้ได้
ไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ทำได้สวยครับผมตรงนี้ฮะ ทางฝั่งทีมแฟลตครับได้ tower ไปก่อนนะครับผมแต่ว่าตรงกลางก็มีการดึงดึงถึงจังหวะกันอยู่นะครับ
ยังป้อมก็
wave ล่างครับทางทีมบุรีรัมย์กำลังจะ set wave ครับอยากจะได้ป้อมแต่ว่าถ้าจะไม่ง่ายเท่าไหร่ฮะ
ยาก ไฮเตะเลือดเต็มอยู่
นะ move นี้ครับได้ tower ไปก่อนนะครับผมทางฝั่งทีมแฟลตถือว่าคุ้มค่าทีเดียวนะได้ tower ไปด้วยครับแล้วก็ใช้การมีปิดป้อมไม่เป็นประโยชน์นะครับ
ครับ
เมื่อกี้ปิดป้อมเลย
กลายเป็นว่าด้านล่างไม่มีป้อมให้เล่นนะครับเฟิร์สวันก็อาจจะต้องขยับตัวกันนิดนึงครับคุณผู้ชมครับ
เอาแล้วฮะ โอ้สกอร์คิวนำแค่สองตัวแต่ว่าเรื่องของพื้นที่เนี่ยแล้วสำคัญมาก
เนี่ยเอาไวโอมารับคลิปกลางแล้วเนี่ย ไวโอรวยอยู่นะแต่
ใช่ครับแล้วมาออนตรงกลางแล้วครับการที่เสียป้อมด้านล่างไปผมว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับบุรีรัมย์นะครับ
ไฮยาเตะมันรวยกว่า
โอ้ถือว่าทีมแฟลตครับจัดการเปิดเกมได้ดีเหมือนกันตรงนี้ครับ
นี่ฮะโอเวอร์ไฟกระโดดเข้าไปกลางวงดีฟ็อกเอ็นครับใช้ดราก้อนจูริเคนและพยายามจะตามโปรอีแต่กระโดดหนีด้วยช็อคได้ฮะ
มาล็อกจ่ายเลย
ใช่ครับยังไงก็หนีได้อยู่แล้วครับลองเล่นดูนะครับผมเผื่อจะได้อะไรเพิ่มเติมนะครับมังกรกำลังจะเกิดอีกสิบวินาทีครับ
แต่เรามีคลิปไทยแลนด์มีคลิปอยู่นะคุมเวฟได้อยู่
เกม เครียดมากเอาจริงครับ
ใช่ครับดูอึดอัดมากครับ
อึดอัดจริงฮะ เดี๋ยวข้างล่างปล่อยให้เก่าไปซ่อมเงินนิดนึงครับแล้วเหมือนจะเทขึ้นไปด้านบนกันนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้ยล้อมดาอีมแล้ว
ไปเดินเกมต้องเดินเกมคืนนะครับผม
ไปแล้วโวเวอร์ไฟครับโอ้ใช้อันติพุ่งออกไปเลยฮะ
อ้าว
ใช่ครับ โอ เค เอสเอ็น
เอ็กบี
อืม นี่ครับพยายามมาเล่นด้านบนแล้วนะครับแต่ว่าทีมแฟลตมารับมือกันไวมากเลยนะไวไวจัดๆครับแล้วขากลับเอ็ก
เดินไวอยู่
บี ดักครับ
เขี่ยค่อน
โอ้
อ้าว
ข้างเร็วแต่
โดนรู้
เอ็กบี
เอ็กบี
โอ้ยไม่รอด
ครับไปอยู่ผิดที่ผิดทางไปหน่อยแล้วเจอดีฟ็อกเอ็นเก็บไปอีกหนึ่งตัว
โอ้ เอ็กซ์ บี โดนรู้ครับมินซี่ครับเมื่อกี้ รู้แน่นอนว่าไปเข้ารออยู่ในพุ่มนั้นนะครับ
ผมพุ่มลึกไปหน่อยนะ
โอ้และดีฟเอ็นขึ้นมาเป็นดาบสองร้อยแล้วนะครับบัฟเนี่ยทางเราอ้าวไม่ใช่ขออภัยเฟรนลีทูครับ
ใช่ครับ
แปดนี้เสียเปรียบแล้วเขาเคลียร์
โอ้แล้วนี่ครับโปอีครับ
เดินผ่านครับโอ้และช็อกเข้าไปผิดที่ผิดทางหรือเปล่าแต่เหมือนว่า
เวฟหมดทิ้งเลยเฮ้ยเดี๋ยวโปอี อ๋อ
ไปปิดป้อม
จะมั่นใจว่าจะเข้าครับและเก็บเรื่องปิดสิ่งก่อสร้างสวยงามมากครับ
โห
โอ้ยโอ้โหสวนไฟเลย
ฝั่งของทีมแฟดโอ้และบุรีรัมย์ครับเหมือนจะเกิดข้อผิดพลาดครับโอ้โหจากการเปิดที่ดูไม่น่าเปิดครับและกดตัวแข็งเอาแล้วปิดป้อมไม่มีครับ
หายปิดป้อมเลยนะ
แต่อีมีตัวแข็งด้วยรอด
แต่ว่าเสียหายเยอะครับบุรีรัมย์
โอ้โหตอนแรกครับไม่ได้ลั่นครับเหมือนจะตั้งใจแน่นอนนะครับเมื่อกี้ในการช็อกก็ไปปิดป้อมแล้วเซตจังหวะเปิดเพื่อมั่นใจว่าเอ
เมื่อกี้มันโห
ดี ซี และเพื่อนจะตามมาซ้อนอย่างสวยครับทีมแฟดฮะ
อีซีมาพอดีเลยจบ
โอ้แล้วเหลือเพียงแค่โอไฟคนเดียวครับที่พยายามจะกันสิ่งก่อสร้างด้านบนและ
แลกป้อมเถอะ เขาเพียงได้แลกป้อมแต่ว่าไม่ค่อยคุ้ม
ปล่อยฮะ
ครับ
เท่าไหร่ในช็อตนี้เสียไปสาม
เป็นไอริที่สมิธอยู่ไกลด้วยนะไม่สามารถมาช่วยได้นะครับไอริได้เวลแต่ว่าความเสียหายตรงนี้ครับทำให้การเงินครับก็ทีมแฟดเนี่ยเอาจริงก็ยังใกล้ๆสูสีกันอยู่นะ
สองตัว โดนเงินเท่ากันเลย
เอาแล้วและสโลมาริวโนอิคาริครับและใช้ skill มาไม่สวยครับดาอิมรอคู่นายบิดสวนกลับและเป็นการปาดและ shutdown จากดาอิม
เฮ้ยแพ้นะ โอ้ย เดี๋ยวชัตดาวน์แล้ว
โอ้โหเอาแล้วครับตรงนี้
ไฮเตะได้รวยเลย
เรียกว่ามีความตึงครับตรงกลางนี่ก็เหลืออยู่ป้อมตรงนี้นะครับป้อมด้านนอกสุดท้ายนะครับที่เราจะต้องการนะครับการเงินดูใกล้กันก็จริงนะแต่อย่างที่มินซี่บอกเลยครับว่าเรื่องของพื้นที่ในการเล่นครับอาณาเขตในการได้เล่นที่บุรีรัมย์โดนกดดันอย่างต่อเนื่องจริงฮะ
จังหวะเพียงแค่โผล่ตัวนิดเดียวเท่านั้นอ้าวแต่ด้านล่างครับดาอิมดูเหมือนจะเจอโอเวอร์ไฟกับตัวดีฟ็อกเอ็นพยายามจะหนีแล้วไม่สำเร็จโอเวอร์ไฟเก็บ
อ่า เก็บดาอิมคืนแน่
kill ไป
ใช่ครับ เกมเดือดจัดๆครับได้มุรามาสามชิ้นแล้วนะไวโอจะแรงมากแล้วนะครับตอนนี้ครับ
พยายามอยากได้ป้อมแต่ขึ้นบ้านเข้าไปยาก
ขอให้เซตพื้นที่ให้ตัวของไวโอเลตกับอิกกี้ได้เล่นนะครับ
ตัวค้ำตัวค้ำแฟดมันคุมไม่ยอมไม่ไม่ยอมให้เข้าป้อมเลย
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตก็จะได้มีอำนาจในการคุมด้วย damage ที่ทรงพลังอยู่ครับแต่ทีนี้ฝั่งนู้นก็ถึกๆทั้งนั้นเลยนะมีตัวแบบบึกๆครับผม
มีตัวซัดเทนเลือดที่ดีๆครับ ถ้ายิง skill ปิดชุดเดียวไม่จบครับ โอ้โหโดยเฉพาะ เอ ดี ซี ตอนนี้ขึ้น Rock Shield มาแล้ว
ใช่ครับ Rock Shield ตัวนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญมากที่ทีมแฟลชจะชนะ fight เลยนะครับ
ถ้าดีเฟนไม่อยู่ใน team fight True Damage ไม่มี เอ ดี ซี ยืนยาวๆ แน่ๆ
ใช่ครับ
ไม่มี damage ที่ไปฆ่า
โอ้และ wave มาตรงกลางครับ
ยิปโป้อะไรเงี้ย
กะใช้ไวโอหลอยป้อมครับพี่ซี่
จะเข้าไปครับ
เหนื่อยแตก
ลง skill ทุกอย่าง เอ ดี ซี กดตัวแข็งกด Rock Shield ด้วยครับเพื่อความชัวร์ครับ และใช้ skill ครับของ เอ พยายามจะเอาตัวช่วย แต่ว่าโปอีพยายามจะเกี่ยวแต่ก็ไม่สำเร็จเช่นกัน
โอ้ยังดีที่บุรีรัมย์ set wave บนแล้วล่างไว้ก่อนนะครับผมทำให้ fight ตรงนี้โอกาสลองมาแล้วถ้า fight ไม่ได้ก็ยังไม่เสียอะไรเยอะนะครับเซตตัวของ creep ไว้ก่อนนะครับผม เอาละครับตรงนี้แต่อย่างที่เห็นนะเงินเท่ากันนะครับแต่สิ่งที่ไม่เท่าคือเรื่องของพื้นที่อาณาเขตการเล่นเท่านั้นนะครับ
อ๋อ ต้องรีบเช็คเวฟนะ
แต่ละเชื่องลูกของ late game เนี่ยทางฝั่งตัวของทีมบุรีรัมย์อีสปอร์ต late game เดือดเดือดหลายตัวนะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวเกมเราโป๊กดีกว่านะ
โอ้ไฟครับ
แต่ถ้าพลาดไฟก็แพ้ได้เหมือนกัน
ขึ้นมาเป็นสร้อยเขียวแล้ว
ซอยเด้งเลือดครับนี่ครับป้อมเริ่มแบบหายไปไวมากนะเพราะว่าไวโอเลตนี่ของค่อนข้างเยอะมากแล้วนะครับ
ไวโอของมีแล้วนะเหมือนกันนะเข้าช่วง
แต่ว่า wave ล่างครับวินซี่ครับมังกรนะครับ
ใช่ครับ
จะเข้า late game
ไอออยเบอร์ครับกระทุงไปที่พุ่มนั้นฮะและดาอิมฟรีมากแต่ดีฟเอ็นเลือกที่จะเปิดไฟครับใส่ตัวโปรอีครับ
เออเดี๋ยวฟักเป็นโอโห
อุ้ย
โอ
โอ้แล้วมาเก็บได้โดยนูนูครับ skill แรงฮะ
้หายเลยมาหลอก
อู้ไอริแรงมากครับผมเพราะว่าฟาร์มาเต็มกราฟนะครับคุณผู้ชมครับไม่แรงได้ไงครับผมสี่ชิ้นนะสี่ชิ้นครึ่งด้วยครับผม
ไอริเงินเยอะสุดในเกมเลยนะ แล้วไวโอเราเงิน
แน่นๆครับตอนนี้ด้านหน้ายืนไม่ได้แต่ว่าป้อมล่างก็เสียข้างบนก็ไม่น่าจะกันทันครับเพราะ
เงินนำแล้วจะนำแล้ว กำลังจะได้เป็นริวแต่ว่าเสียบนนะ
เอ็กซ์ บี ยืนขวางอยู่นุนุไม่กล้าเข้าไปฮะ
ใช่ครับ ได้คิวแต่ว่าป้อมเสียหายหนักครับผมเป็นเปรที่อาจจะดูไม่คุ้มเท่าไหร่ครับต้องได้ป้อมคืนครับบุรีรัมย์
เอาแล้วครับและจังหวะนี้จะได้คืนหรือไม่ครับเก๋าครับเก๋าครับยังอยู่ข้างบนครับและดิวโนคริมาอยู่หน้าบ้านของฝั่งตรงข้ามและ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อู้
เอ็กซ์ บีเจอสอง
ยอุ้ย
อุ้ย
ทีไปจะตายเอาไอออฟเอมเบอร์โอ้ยังรอดครับ
โอ้โห
เอ็กซ์ บี
โอ้โหเชอริเคนนั้นถ้าโดนนี่นอนแน่นอนนะครับผม
เอ็กซ์บีต้องจ่ายทุกอย่างอ่ะ ฝันสองถ้าสาได้ลงดาบที่สามตาย
เอ็กซ์บีไปแบบเลือดปริ่มๆครับแต่ว่า wave ตรงกลางนี่กันดีจริงๆครับทีมแฟลชครับเหนียวจัดๆเลย
แต่นี่เฟิร์สวันมีฟ้าแล้วอู้เอดีซีโอ้ยอุ้ยอุ้ยนูนูแรงนะ
เฟิร์สวันครับได้แต่ยิงครับเรสตาเลียนมาเอดีซีเจอนูนูเฟิร์สวันครับยืนนานไม่ไหวฮะ
ป้อมแตกแล้วฮะไวโอครับ
อีกนัดอีกนัดอีกนัด
นี่
ป้อมแตกแล้ว
ใช่ครับต้องโซนแบบนี้แหละครับฝั่งของบุรีรัมย์เต็นสปอร์ต
ยิงเดียวสุดท้ายตูม
ใช่ครับถ้าโซนได้จะมีโอกาสชนะ fight ค่อนข้างสูงนะครับต่อให้ไม่ชนะ fight ป้อมก็จะแตกอยู่ดีนะครับผมอันนี้เป็นความเก่งของ
เฟิร์สวันได้เป็นเร็วอ่ะน่าจะได้น่าจะเกือบได้แล้วล่ะ
comp ที่บุรีรัมย์ดีไซน์ออกมานะครับ
เมื่อกี้มีอมนิอามี
เอาหลังชนฝาครับฝั่งของเวียดนามครับแปด
วรามาสะ มีเกสติยิงป้อมแตกหมดแล้วล่ะตอนนี้
ใช่ครับคือไฟห้าเขาเก่งจริงนะครับแต่ว่าถ้าเปิดไม่ได้แล้วเป็นลักษณะในการตอดหน้าชนแบบนี้ครับทางบุรีรัมย์จะได้เปรียบกว่ามากเลยครับ wave บนได้ต่อด้วยครับ
เราได้บนนะแต่ว่าเฟสขวาเราต้องไปเซตหน่อย
มันอยู่ที่ความใจเย็นจริงๆครับเพราะว่าในช่วงส่วนหลายๆส่วนของเกมเนี่ยมันก็เป็นแค่ช่วงหนึ่งของเกมเท่านั้นนะวัดกันที่ใครชนะหรือแพ้เท่านั้นเองนะ
ดาอิมมาพร้อมกับเก่าครับ มีเก่าครับเดินรับตัวไฟไว้ให้อยู่ฮะ
ใช่ครับ ตอนนี้ไอริมีก่อเกิดแล้วครับไอริของฟูแล้วครับวินซี่ครับ
ครับผม
ลิฟูแล้วโอ้ย
คือไอริเนี่ยอันตรายมากเลยนะเพราะว่าตีทุกคนตายหมดครับไอริแบบแรงจัดๆอะ
แล้วลิโป้ไม่มีกันเวทด้วย
เครื่องจักรสังหารมาก
เคเตครับเกี่ยวใส่เก๋าได้โอไฟมากระแทกข้างหน้าครับ
รองเท้ากับ แค่รองเท้ากับ กันเวทนิดหน่อยล็อกคิวเอาไม่อยู่
พยายามจะผลักแต่ว่าตกเครื่องก่อนนะครับ
อืม
เจอดาอิมยิงติดสโลฮะ
ใช่ครับกะจะเซตลองเล่นดูครับเมื่อกี้ครับเราขึ้นมาคนเราไปสิ
นี่ตัวสโลเยอะมันตีไถไม่ขึ้น เขตไม่ขึ้นเอ
ครับมาในพุ่มแอลซ้ายครับน่าสงสัยจริงๆว่ามีอะไรอยู่ตรงนั้นริวโด
อ โอ้เอดี
โอ้แรงมาก
ยูริใส่เอ
ซีโอ
ดี ซี เอ ดีซี
้ละลาย
ทนทานพิษบาดแผลไม่ไหวครับก็เกิดมาเจอไอออฟเอม
ก่อเกิด
โอ้โห
เบอร์และโปรอีรับอยู่ด้านหน้าคนเดียวครับพยายามจะเอาตัวขึ้นคานเพื่อเรียกว่าออก
ล็อกคิวไม่ช่วยนะไอรีตีเข้าเนื้อเต็มๆเลย
อือ
จากความ
อื
หือ
ทรมานโอ้แต่เจอเฟิร์สวันเก็บคิวไป
อ
นั่นแหละฮะความแรงของไอริในช่วง late game ครับคุณผู้ชมครับความน่ากลัวของเขาในช่วงของสี่ห้า
กดล็อกซื้อล็อกคิวมาไอริไม่สนนะ
ชิ้นมันเป็นอย่างนี้เนี่ยแหละฮะ
ไอสี่ไปตีท่าพิเศษไอริ
รวมยังไม่รวมกับทางด้านไวโอเลตด้วยนะครับที่แบบว่าแรงจัดๆครับแล้วได้
หายหมด
Dark Slayer ไปแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้เราได้เปรียบแล้วนะ
ทิศทางของเกมกลับมาเป็นความได้เปรียบของบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตฮะ
แต่จะต้องคุม wave คีแฟตนี่ แฟตเสียเปรียบปุ๊บนี่เขาไปแยกเขาไปทำ wave เลนข้างเลยไม่ให้ดันลึกไม่งั้นเสียเปรียบ
คือแรงจริงอ่ะบอกแล้วฮะ late ฝั่งบุรีรัมย์นี่คือแบบโหดจัดฮะ
นี่จะเกิดนี่เคดัสอีกโอ้
โอ้แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้ความกดดันมาแล้วครับวินซี่ครับมังกรสิบห้านาทีครับอเบซ่าดากอนเอ็นเรสครับผม
เสีย เสียในจังหวะที่ เวลาไม่ดีเลยเนี่ยแฟต
โอ้ได้ยิมครับได้แต่ยืนมองไกลๆตัวชนด้านหน้าไม่ค่อยมีนะฮะ
สิบห้าทีนี่เสียเคดัสแล้วไม่มีโปรอีโซนไม่น่าไหว
ฝั่งของทีมแฟด
โอ้ดายิมดายิมยิงเยอะนะ
อ้าวครับและดาร์กเบสซิ่งครับไม่สน
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้เก๋าหายไปนะ
ไม่เหยียบนะเก๋ากำลังจะตายครับดีพวกเอ็นกระโดด
ยเก๋า เก๋าหายเลยหู
โอ้ไอริ
ข้ามกำแพงมาเก็บไปได้ครับเกือบเกือบจะเกี่ยวดาอิมได้ด้วย
นายยิมต้องจ่าย Purify ถ้าไม่งั้น
โอ้โหดีฟ็อกซ์เอ็นครับผม
ไม่งั้นเมื่อกี้โดนดีฟ็อกเซนฆ่า
จังหวะการเล่นของเขาไอริช่วง late game ครับพึ่งพาได้จริงๆครับคุณผู้ชมครับ
ถึงตัวเลยนะ โอ้ ไอริที่เติบโต
โอ้แรงเกินจริงๆครับคุณผู้ชมครับด้านด้านซ้ายครับ
ไม่มีใครสามารถสู้ได้
โอ้ฝ่ายครับมา skill ใส่ไอเอเบอร์ไปครับไล่ออกครับจาก
ดาบได้ในตอนนี้
team fight ครับและเก็บสิ่งก่อสร้างแทนครับฝั่งของไทยแลนด์บุรีรัมย์ติดอีสปอร์ตครับมาหน้าบ้านครับทีมแฟดนะฮะ
อันนี้ไอริถึงตัวใครตายหมดแล้วครับตอนนี้
โอ้เปิดวันครับยิงอยู่ด้านนอกครับเน้นยิงสิ่งก่อสร้างคนไว้ที่หลังเอาสิ่งก่อสร้างก่อนครับและตัวนิวเอ็นครับไล่คลิปด้านล่างมาเก็บสิ่งก่อสร้างข้างนอกทีมแฟดออกมาได้
แล้วเกมโป๊กนี่ แล้วเกมได้เปรียบนี้อิกกี้ไวโอนี่โป๊กสนุกหนานเลยแล้วเวียดนาม ตัวแทงก็ไม่ใช่ว่าจะยืนรอด
โอ้เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
อ้าวกดครับพยายามจะกันสิ่งก่อสร้างของตัวเองครับทีมแฟดโดยโปรอีครับ
นี่แปดปิดป้อมไว้ก่อน
เอ ดี ซี ครับออกไปพยายามจะเคลียร์แต่เคลียร์ไม่
ป้อมได้ใส่ กัน
เหยียบ
สำเร็จครับเหยียบมาจังหวะนี้เอ
ป้อมได้แค่สี่วิ โอเอ ดีซีโอ้
ดี ซีโดนหนัก
โอ้โหแรง
โหโอ้โห
มากครับแล้วดูการ
แรง
spam skill จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับแรงจัดๆเลย
นี่ลิโป้นะหายสาบสูญไปเลย
ยืนไม่ไหวยืน
ฮะ
นี่น่าจะเจอเจอ
ไม่ไหว
และมาตรงกลางกันต่อครับโอเวอร์ไฟพร้อมกับเฟิร์สวันเก็บสิ่งก่อสร้างในการขึ้นบ้านครั้งเดียวของทีมแฟดออกไปได้ครับถึงสอง
นี่ตัวที่เงินเยอะสุดใน ทีมแฟดเลยนะโอ้โหอุ้ย
tower
โอ้โห
โอ้และยิงใส่โปอีโปอีเรียบร้อยครับโอ้เฟิร์สวันครับยิงแบบว่า
โออีหายเลยครับ
one shot one kill ครับไออัพเอมเบอร์มา skill ทุกอย่างครับและเก็บครับป้อมฝั่งของทีมแฟดไปได้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตจากไทยแลนด์
ชนะแล้วเกมแรกชนะไปแล้วหนึ่งแต้มโอ้โห
ว้าเข้ากระเป๋าไปก่อนหนึ่งแต้มนะครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับว่าการเล่นในแต่ละช่วงของเกมนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเวลาในเกมทั้งหมด
เป็นคอมที่ เรือนใช้แล้วยัง ยังไม่แค่ยังไม่แพ้เลยนะเนี่ย
ที่เหลือ